สวัสดีเหล่า War Hunter ทุกคนคุณอยู่กับผม BADZNEW หวังว่าทุกคนจะสบายกันดีนะครับ วันนี้เราจะมาดู build ลาฟาที่เคลียร์ม็อบได้โคตรดีเลย skill เนี่ยแทบจะไม่มีวันหมด บอสก็ไม่ได้เป็นปัญหา damage ลูกซองที่บอกเลยว่าโคตรแรง ผมขอแนะนำให้ทุกคนรู้จักกับ build Slugger Overdrive
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. Uh, to the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, uh, or the highway. And in the driveway is a nice range. Cause I grind through the climb, I invite pain. You'll never hear me, bitch, nah, I don't complain.
โดยสายที่ผมเลือกเล่นจะเป็นสาย Peace Breaker Cannon และในขณะที่ลาฟาเนี่ยนะ กดใช้ skill เขาจะเข้าสู่สถานะ Overdrive buff จาก Overdrive ก็จะเป็น damage ที่ทำได้ทั้งหมดบวก สิบเปอร์เซ็นต์ วิ่งเร็วขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ โอเค เราไปดู skill tree กันเลย ต่อไปนี้ผมจะขอเรียก Peace Breaker Cannon ว่าป้อมปืนนะครับทุกคน โอเค เราไปดูอันแรกกันเลย เป็น damage ปืนนะ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ต่อมาให้เรามาอัพอันนี้เมื่อไหร่ที่เรายิงหัวศัตรูหรือว่ายิงจุด crit โดนจะทำการขยายเวลาของป้อมปืนของเรา เรามาดูกันที่อันต่อไป เมื่อเราอยู่ในสถานะ Overdrive เนี่ย เราจะโดน damage น้อยลง ยี่สิบเก้าจุดสี่เอ็ดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถือว่าดีมากๆนะ เพราะว่าเราเนี่ยแทบจะอยู่ใน Overdrive ตลอดเวลาเลย และต่อมาก็คือกระสุนนัดแรกเนี่ยนะครับ ที่เรายิงออกไปจาก magazine เนี่ยจะทำ damage corrosive เพิ่มขึ้น ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือ damage เหมือนแบบสารกัดกร่อนจะเป็นแบบเลขสีเขียวขึ้นมาอย่างเงี้ยครับ ซึ่งดีมากๆเลยนะ เดี๋ยวผมจะอธิบายว่าทำไมผมถึงเลือกอันนี้นะครับ ตอนหลังเนาะ เรามาดูอันต่อไปกันดีกว่า เพิ่ม damage ให้กับ splash damage สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขณะอยู่ใน Overdrive splash damage ก็จะเป็นพวกแบบระเบิดบาซูก้าอะไรพวกนี้นะ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าทำไมผมถึงเลือกอันนี้ อันนี้เนี่ยคือเวลาเราอยู่ใน Overdrive นะครับ เราจะได้โบนัส damage ปืนเนี่ยบวก ห้า ต่อ หนึ่ง วินาที แต่ก็จะลดการควบคุมปืนของตัวเองลงด้วย โบนัสเนี่ยนะจะสิ้นสุดหลังจากออกจาก Overdrive แล้ว และต่อมาก็คือเปลี่ยนจากป้อมปืนที่มันจะยิงแบบปิ้วปิ้วปิ้วเนี่ยให้เป็น Rocket Launcher เลยทำ damage splash นั่นก็คือมันก็จะไปเชื่อมกับอันนี้นี่เองนะครับ มันก็จะแรงขึ้น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งมันก็ถือว่าโอเคมากๆเลย และสุดท้ายแล้วจริงๆนะของสายแดงนะครับไอ้ Kill Skill เนี่ยก็คือเราต้องฆ่าศัตรูก่อนทุกคน เมื่อเราทำการฆ่าศัตรูจะ double โบนัสทั้งหมดของ Overdrive นั่นเอง ต่อไปเราไปดูกันที่ skill tree สีฟ้านะ เพิ่ม Reload Speed ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้เอาจริงๆแล้วเนี่ยผมไม่ได้อยากได้เท่าไหร่ครับ แต่ว่าต้องใส่เพราะจะลงมาอันต่อมานะ อันต่อมาทุกครั้งที่เรา reload ปืนเนี่ยมันจะไปเร่ง skill cooldown ให้เร็วขึ้น Max Stack เนี่ยสามก็คือพอเราแบบป้อมปืนเรามันหายไปแล้วเนี่ยเรายิงเราโหลดเรายิงเราโหลดเนี่ยมันก็จะทำให้แบบไปเร่งไอตัววินาทีเนี่ยให้มันเร็วขึ้นนั่นเองนะครับ แล้วก็อันสุดท้ายนะของสายสีฟ้าแล้วนั่นก็คือนัดแรกที่ยิงออกจาก magazine จะแรงขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แรงมากทุกคน สายสีเขียวนะครับมีแค่อันเดียวหนึ่งเดียวอันนี้เลยก็คือบวก damage ปืน สิบสองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็บวก damage melee ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ melee เราไม่ได้ใช้ครับผมเอา damage ปืนเฉยๆต่อไปเราไปต่อกันที่ Equipment นะครับ เรามาดูกันที่อาวุธก่อนเลยนะครับ อาวุธนี้ผมบอกเลยว่าเราจะใช้กับ build นี้แค่อาวุธนี้อาวุธเดียวจริงๆทุกคน เพราะว่า skill tree ที่ผมอัพมาทั้งหมดอ่ะส่วนใหญ่แล้วมันจะเกี่ยวกับกระสุนนัดแรกและกระสุนนัดเดียวในรังเพลิงหรือว่าใน magazine นั่นเอง ซึ่งปืนนี้ตอบโจทย์มากๆครับ ก็คือ Hot Slugger นั่นเอง เรามาดู Passive Skill ของเขากันนะ ตัว Passive Skill ของเขาเนี่ยที่ให้มากับปืนเนี่ยก็คือเมื่อเราฆ่าศัตรูตายนะครับ damage เนี่ยจะบวก สามสิบเปอร์เซ็นต์ สิบ วิ Max Stack เนี่ยสามครั้งนะครับ ก็เท่ากับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ ซึ่งแรงมากๆเลย แล้วด้วยความที่เขาเป็นผู้ผลิตปืนเนี่ยเป็น Jacob อะนะ ทุกครั้งที่เรายิงปืนนี้เนี่ยเข้า critical hit หรือว่ายิงหัวนี่นะครับ หรือจะมีเหตุผลอื่นที่ทำให้คุณอ่ะยิงแล้วมันติด cri ได้เนี่ย มันจะทำการ ricochet นะครับ ก็คือกระสุนเนี่ยมันจะชิ่งทุกคน มันจะชิ่งไปโดนตัวอื่นๆด้วยอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นก็พยายามยิงหัวด้วยนะ เพราะว่าใน skill tree ที่ผมอัพไว้เนี่ย มันก็ยังมีเกี่ยวกับการที่แบบยิงหัวแล้วมันขยายเวลาของป้อมบาซูก้าเราขึ้นไป อันอื่น อันนี้เนี่ย Plasma Coil เนี่ยผมถือไว้เพราะว่ามันมีโบนัส Radiant Damage กับ Shock Damage แค่นั้นเองครับ บางทีผมเจอตัวที่แบบ เฮ้ย มันเกาะฟ้ามาอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งการที่เราจะยิงมันลงเนี่ยมันอาจจะใช้เวลามากกว่าที่เราจะใช้ Hot Slugger ผมก็เลยเปลี่ยนมาใช้ Plasma Coil ในกรณีแบบเผื่อไว้ก่อนแค่นั้นเอง แต่หลักๆแล้วก็ยังใช้แค่ Hot Slugger อยู่ อันต่อมา อันนี้ไม่มีอะไรเลยครับ ที่ถือไว้เนี่ยเพราะว่า Alternative Fire ของมันนะครับ ถ้าอ่านเสียงอะไรผิดขออภัยนะ ก็คือ Spread Launcher นั่นเอง Spread Launcher เนี่ย ผมถือว่ามันเป็น Alternative Fire ที่แรงที่ที่สุดในเกมแล้วผมว่านะครับ แต่ที่ผมได้มาเนี่ยมันยังไม่แรงสุดนะ ผมเคยเห็นของท่านอื่นเนี่ยมี สามหมื่น กว่าคูณห้านะครับ สามหมื่นเจ็ดพัน อะไรอย่างนี้นะ ซึ่งผมมาได้มากสุดแค่ สองหมื่นห้าพัน เท่านั้น สองหมื่นห้าพัน คูณห้า ทุกคน อันนี้ถามว่าผมพกไว้ทำไมเหรอ คือในกรณีถ้าเกิดว่าบิวเนี้ยเราจะสู้กับบอสเราสู้ได้สบายนะทุกคน เอาจริงๆแล้ว แต่ถ้าเกิดจะเอาเร็วแบบจะฟาร์มหรืออะไรอย่างเงี้ยนะ ก็คือผมก็จะใช้ Spread Launcher นี่แหละครับยิง เมื่อตอนที่ผมเจอบอสเนี่ย ผมจะเปลี่ยนตัว Left Click ของเรา Left click ปกติตอนที่ผมม็อบหรือว่าสู้กับพวกศัตรูแบบเป็นกลุ่มเยอะๆเนี่ยผมจะใช้อันนี้ครับ Triple Bypass คือมันจะแทงได้สามทีทุกคนแล้วก็เติมเลือดนะครับแล้วพอตอนเราแทงเนี่ยเราจะวิ่งเร็วขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะสิบวิเดี๋ยวผมจะไปอธิบายว่ามันมีประโยชน์อะไรทำไมผมต้องเลือกมาให้มันแทงได้สามทีนะทุกคนคราวนี้อย่างนี้เรามาต่อกันเรื่องบอสก่อนตอนที่บอสเนี่ยนะอย่างที่ทุกคนเห็นใน intro เนี่ยว่าผม one shot เลยก็คือผมจะเปลี่ยนนะครับเป็นมีดด้วยนะถ้าเกิดว่ามีมีด cri เนี่ยก็ดีมีด cri เนี่ยผมไม่ค่อยได้แบบซีเรียสเรื่อง cri หรอกทุกคนแต่ว่าถ้าเกิดว่าทุกคนมีไอ้ damage amp payload ไอ้อันแรกอะนะมันจะบวก damage ตัวที่โดนมีดปาเนี่ย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ผมสนแค่อันนี้อันเดียวเลยอันที่สองไม่ต้องมีก็ได้ทุกคนเอาแค่อันแรกถ้าเกิดว่ามีดของทุกคนมีอันนี้ก็เอาไว้โยนก็ได้โยนเสร็จแทง left click อันนี้นะครับที่เอาไว้เปลี่ยนนะก็คือมันจะมีตัว amp amp เนี่ยคืออะไร amp เนี่ยคือบวก สองร้อยเปอร์เซ็นต์ damage amp ตัวเองก่อนโยนมีดแล้วตามด้วยยิง Alternative Fire Space Launcher บอสก็จะตายภายใน one shot เลยครับทุกคนแต่ถ้าเกิดทุกคนจะสู้ด้วย way แบบปกติก็คือ setup ผมแบบนี้เลยนะครับก็คืออย่างนี้เลย แล้วก็ใช้อันนี้ก็สู้ได้เหมือนกันทุกคนแต่มันใช้เวลาหน่อยผมรับประกันเลยว่าทุกคนสู้ได้แต่มันจะใช้เวลาหน่อยต่อมาเรามาดูระเบิดนะครับระเบิดอันนี้ผมชอบเป็นการส่วนตัวเพราะว่าผมชอบเคลียร์ม็อบแบบไวๆอ่ะอันนี้มันจะแบบโยนออกไปแล้วมันก็จะแบบติดตามศัตรูเองอะไรเงี้ยโดยที่เรามันไม่ทำร้ายตัวเราเองด้วยระเบิดในเกมนี้ส่วนใหญ่แล้วมันชอบทำร้ายเราทุกคนซึ่งอันเนี้ยผมโยนไปแล้วมันไม่มาโดนผมผมก็โอเคแล้วและที่สำคัญเลยคือมันติดตามศัตรูดีมากๆนะครับแบบเป็นเหมือนตัวต่อหรืออะไรเงี้ยแบบวิ่งต่อยศัตรูอะไรเงี้ยซึ่งมันดีนะครับสำหรับผมนะคราวนี้เรามาดูพระเอกของงานกันนะครับเป็น mod unique mod ของตัว RAFA นะครับชื่อ Dancer นะทุกคนตัว Dancer เนี่ยจะไปเพิ่มโบนัสของ Overdrive ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับแล้วก็จะสิ้นสุดโบนัสเมื่อป้อมปืนของเราเนี่ยหยุดทำงานส่วน Attribute ที่ผมได้มาเนี่ย Fire Rate ก็ไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่ Action Skill Cooldown ก็ก็ได้ครับก็ดีแต่ถ้าเกิดทุกคนมีดีกว่านี้ก็ใส่ที่มันดีกว่านี้นะอะไรเงี้ยของแต่ของผมเนี่ยไอ้สีฟ้ากับไอ้สีเขียวเนี่ยที่ผมได้มาที่มันบวกเข้ามาเนี่ยผมไม่ได้ต้องการมันสักเท่าไหร่นะครับที่จริงเราอยากได้สีแดงหรืออะไรอื่นที่มันใช้ประโยชน์ได้มากกว่านี้แต่ผมมีแค่นี้แหละก็ใช้อันนี้ไปก่อนนะต่อมาก็พระรองนะครับอันนี้ก็แบบสำคัญมากๆเลยแล้วก็ใช้ตั้งแต่ต้นเกมยันท้ายเกมจริงๆนะอันเนี้ยก็คือเกราะ Firework นั่นเองนะครับอันเนี้ยก็คือเวลาที่เราฆ่าศัตรูเนี่ยนะตัวหนึ่งเนี่ยปุ้งทุกคนจะเห็นใน intro ผมนะว่ามันจะมีแบบเหมือนเป็นประทัดหรือเป็นแบบพลุอะไรเงี้ยพุ่งขึ้นไปบนฟ้าแล้วก็แบบ homing ไปใส่ตัวอื่นเลยแบบล็อกเป้าแล้วก็ไปใส่ตัวอื่นเลยอะไรเงี้ย damage เจ็ดพันสี่ร้อย กว่าเลยนะซึ่งมันถือว่าแรงมากๆครับแล้วก็ทำ damage ไฟอันต่อมานะครับก็คือเมื่อเกราะเราแตกเนี่ยก็จะยิงห้า missile นะครับขึ้นไปบนฟ้าแล้วก็ไปทำ damage ใส่ศัตรูแต่อันนี้จะเบาลงหน่อยเหลือ damage แค่ สองพันสองร้อยสามสิบเอ็ด เอาไว้ม็อบดีมากๆถ้าทุกคนเวลาทุกคนเจอบอสจะเปลี่ยนเกราะก็ได้นะอันนี้แล้วแต่เพราะว่าเกราะอันนี้ส่วนใหญ่แล้วผมเอาไว้ม็อบครับ ต่อมาจะเป็น enhancement นะ ของผมเลือกเป็น Jacob ครับ เพราะว่าผมใช้ Jacob เป็นหลักเนาะ ก็คือเพิ่มโอกาสที่ Ricochet หรือว่าไอ้ลูกชิ่งเนี่ย ที่มันยิงปุ๊บแล้วมันชิ่งไปโดนตัวอื่นเนี่ย ให้มันแบบมากกว่าเดิมอะปกติเราชิ่งไปโดนแค่ตัวเดียวมันอาจจะชิ่งแบบไปแบบสองตัวสามตัวพร้อมกันหรืออะไรอย่างนี้นะครับ ส่วน attribute ที่ได้ก็ตามนี้เลย ถ้าเพื่อนๆไม่ได้ตามนี้ไม่เป็นไรนะทุกคนไม่เป็นไร คือใส่เท่าที่ตัวเองมีนะ ก็คือเป็น gun damage นะครับ เพิ่ม ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ shotgun damage สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ซึ่งมันก็ตรงกับบิวเรามากๆเลย ส่วนอันสุดท้ายนี่แบบไม่มีประโยชน์อะไรเท่าไหร่นะครับ คราวนี้ไอ้ที่ผมบอกว่า reload speed เนี่ยมันไม่ค่อยสำคัญ บางคนอาจจะไม่รู้นะ แต่ไอ้ตัว Hot Slugger ของเราเนี่ย ถ้าเกิดว่าเรายิงปกตินะครับ แล้วเราแบบรอให้มันโหลดเองอะมันช้านะทุกคน ถ้าทุกคนยิงแล้วกดโหลดเลยเห็นไหมมันเร็วกว่า เนี่ย อันนี้คือผมยิงแล้วกดโหลด ยิงแล้วกดโหลดนะ ยิงแล้วกดโหลด แต่ถ้าเรายิงแบบแล้วไม่กดโหลดเองเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้ timing มันจะต่างกันนะ อันนี้ก็เป็น trick สำหรับปืนนี้นะครับเผื่อหลาย ๆ คนไม่ทราบนะ เห็นไหมมันต่างกันเนาะ โอเค เราไปที่หัวข้อต่อไปกันเลย เรามาดูหัวข้อของ Specialization กันบ้างนะ ผมอัพ Sharpshooter ยี่สิบ ครับ เพื่อให้มันลงมาล่างสุดเลย อันนี้คือ main หลักของผมเลยนะครับ ก็คือการฆ่าเนี่ย เมื่อไหร่ที่แบบ damage มันเกินหมายถึงว่าแบบ อันนี้ไม่รู้ว่าผมเข้าใจถูกไหม แต่ผมคิดว่าน่าจะถูกทุกคน ก็คือมันจะถูกเก็บเอาไว้แบบสมมุติว่าศัตรูตัวนี้เลือด ห้าร้อย แต่เรายิงไปเป็นแสนอย่างเงี้ยนะ เราก็จะเก็บ damage เอาไว้สำหรับปืนนัดต่อไปของเรา อะไรอย่างนี้นะครับ ซึ่ง damage ที่ทำเนี่ยมันไม่ได้รวมแค่ปืนอย่างเดียวด้วยนะทุกคน มันรวมถึงป้อมปืนของเราด้วย หรือ damage ทุกอย่างที่เราทำไปอะซึ่งมันดีมากๆ มันก็จะทำให้ปืนเรามันแรงขึ้นไปอีกนะครับ ต่อมาก็มาอัพอันนี้นะ ก็คือทำให้ไอ้ skill cooldown เรามันเร็วขึ้น แล้วเราก็มาดูอันนี้กัน ที่ผมบอกว่าผมใช้ Left Kit หรือว่าไอ้ตัว Med Kit เนี่ยสามอันเนี่ย เพราะว่าเวลาที่ผมเสียบ Med Kit เนี่ย แล้วมีไอ้ตัวนี้อยู่ด้วยเนี่ย มันจะทำให้ cooldown ของ skill เนี่ยหายไปเป็น สิบ วิเลยทุกคน คือ main หลักเลยของ build เราเนี่ย เราต้องการอยู่ใน overdrive ให้ได้นานที่สุดเพื่อ damage ที่ดีที่สุด และทุกอย่างที่ดีที่สุดวิ่งเร็วสุดอะไรอย่างนี้นะ ไอ้ตัวนี้ก็จะมาช่วยในกรณีแบบฉุกเฉินจริงๆ แล้วก็ reload ก็ช่วยด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะ อันนี้ก็สำคัญอีกอีกอย่างเลย อันนี้ก็สำคัญมากๆ ก็คือมันจะทำให้ไอตัว skill ป้อมปืนเราอะแรงขึ้น เพราะว่ามันจะเอา damage ของปืนเนี่ยเข้ามาเกี่ยวด้วยนะครับ ที่เหลือก็ไม่มีอะไรแล้ว อันนี้ก็จะเป็นทำให้ skill เนี่ยป้อมปืนเราอ่ะมันมีโอกาส cri เพิ่มขึ้นอีก ห้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็ cri damage เนี่ยบวก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ซึ่งถือว่าก็แรงมากๆเลยครับ ข้อดีของ build นี้ก็คือเล่นสนุก damage แรงของที่ต้องหาไม่เยอะมาก แล้วก็หาไม่ยากด้วยนะครับม็อบโคตรดี อันนี้เรื่องจริง ข้อเสียเล่นได้แค่ปืนนัดเดียวอย่าง Hot Slugger หรือว่าปืนอื่นๆก็ได้นะ แล้วก็อาจจะต้องยิงหัวเพื่อให้แบบประสิทธิภาพบิวเนี้ยมันดียิ่งขึ้น แต่ถ้าเกิดไม่ยิงก็ไม่เป็นไรครับ ก็จบไปแล้วนะครับกับบิว RAFA ยังไงถ้าชอบคอนเทนต์แบบนี้กันอย่าลืมกด Subscribe กันเอาไว้ เพื่อที่จะไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆจากทางช่องของเราสำหรับวันนี้ผม BADZNEW ขอตัวไปก่อน สวัสดีครับ